ธรรมบทภาคเจ็ด ธรรมัตถวรรควรรณนาเรื่อง ภิกษุฉัพพัคคีย์ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคีย์ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่านะเตนะปัณฑิโตโหติเป็นต้น ภิกษุฉัพพัคคีย์ทำโรงพัดให้อากูล ได้ยินว่าภิกษุเหล่านั้นเที่ยวทำโรงพัดให้อากูลในวัดบ้างในบ้านบ้างครั้นวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายถามภิกษุหนุ่มและสามเณรผู้ทำภัตกิจในบ้านแล้วมาว่าท่านผู้มีอายุโรงพัดเป็นเช่นไร ภิกษุหนุ่มและสามเณรตอบว่าอย่าถามเลยขอรับพวกภิกษุฉัพพัคคีย์กล่าวว่าพวกเราแหละเป็นผู้ฉลาดพวกเราเป็นบัณฑิตจักประหารภิกษุเหล่านี้โปรยหยากเยื่อที่ศีรษะแล้วนำออกไป แล้วจับหลังพวกกระผมโปรยหยากเยื่ออยู่ ทำโลงพัดให้อากูลภิกษุทั้งหลายไปสู่สำนักพระศาสดาแล้วกราบทูลความนั้น ลักษณะบัณฑิตและไม่ใช่บัณฑิต พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่เรียกคนที่พูดมากเบียดเบียนผู้อื่นว่าเป็นบัณฑิตแต่เราเรียกคนที่มีความเกษมไม่มีเวรไม่มีภัยเลยว่าเป็นบัณฑิตดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตเพราะเหตุเพียงพูดมาก ส่วนผู้มีความเกษมไม่มีภัยไม่มีเวรเรากล่าวว่าเป็นบัณฑิต แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ายาวตาเป็นต้นความว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตเพราะเหตุที่พูดมากในท่ามกลางสงฆ์เป็นต้น ส่วนบุคคลใดตนเองเป็นคนมีความเกษมชื่อว่าไม่มีเวรเพราะเวรห้าไม่มี ผู้ไม่มีภัยคือภัยย่อมไม่มีแก่มหาชนเพราะอาศัยบุคคลนั้นผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิตดังนี้แล ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุฉัพพัคคีย์จบ